เอาละแม่เอ็นเหนียว
ค่ะคลิปนี้อยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะค่
โอ้ยลูกเรา ข่อยหิวของ
บักพริกของน่ะ
ะ
เอาเดี๋ยวนี้ข้าว
แซ่บแซ่บ
สุดท้ายเอ็มวีมานิ้วเขา
โอ้
เขาก็ไม่อยู่ก็ติบเขาบ่เอา
มาค่ะมากินส้มมะเขือนะคะ
จำนี่แม่แซ่บหลายนะ
แซ่บอีหลีเด้อค่ะส้มมะเขือ
ข้าวเนี่ยมาเอา
ตัวมะเกียม
ส้มมะเขือบ้านเข้าเนาะ
โอ้ ว่าขอบคุณอะไรครับแม่
เออกินให้แซ่บกินให้นัวเลย
พี่น้องพี่น้องมากกว่าแต่ฮักนะฮะ
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
นี่ครับไปใส่มาใส่กันนิ้วเข่ายิ้วน้ำแวะมาบอกกกอกได้พี่น้องนะ
แวะมาเลยตลาดน้อยลุง
ผมอดตาย
มาที่กกอก
พลนี่
ครับพี่น้อง
นะคะ นี่นะคะร้านแม่ดานะคะแวะได้เลยนะคะมีกล้วยให้กินแล้วก็มีข้าวมีสับปะรดนะคะ
มาตายแล้วกินข้าวจำบักพริก
อันมือว่านนี่อันมุผมมานะครับมากับพวกอ่ามากับในห้าง
เออนะฮะ
เอฟทีลุงพลเพิ่งกับเข้าใจว่ามือผมนี่เป็นตำรวจนะครับเนาะ
ค่ะเพิ่นกินสมบักเสียนเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
ค่ะ
ผมก็เป็นประชาชนตามแต่แต่หน้าธรรมดานี่แหละครับผม
นะคะ
ถ้ายังหน้าตาดีรูปก็รอเนาะ
ค่ะ
แซ่บกระดอแซ่บกระดอ
หิวข้าว
เรียบเรียบเรียบ อันคุณแม่นี่ผมให้สองคนรถ โอ้จับหน้าพ่อพี่น้องเอ้ยมึงดูเหรอ
จำโลดแซ่บแซ่บ
น่ะ
เสียดายแต่มันหน่อยเนาะ เสียดายแต่มันหน่อย
แก้วอีกทีพี่น้องแก้วแก้วครับแก้วเนี่ย
ค่ะ
เป็นเนี่ยน้องแรกกูเนี่ย
ฝากส่องให้แน่เด้อ
เป็นหมอลำกับเป็นโตตลก
ยินบ่
ครับ
ฝากส่องให้แน่ให้เขา
ฝากช่องครับฝากช่องคุณแม่อะไรนะ
แม่ดากกอก
แม่ดากกอกด้วยแล้วกันนะครับผม
อิ่มระบอข้าวนะไม่
เออช่องคุณแม่อะไรครับผม
แม่บุญถินก
จำน้ำมันก็ได้ลูก
บ่
กอก
จำน้ำมันก็ได้เอาพริกมาให้อีกแน่
แม่บุญยินบ่
เอา แม่บุญถิน
บ่ลงสมืออยู่บ่ครับ
ซื้อมือค่ะ
แม่นบ่
แมน
ถ้าผมสิไปน้ำหาใส่บุผมน้ำหาจะสิน้ำหาเบิ่งหม่องไหนน้อง
ก็เข้าไปในช่องแม่บุญถินกกอก
น้ำหาเบอร์ซ่องแม่ดากกอก
ว่าแม่บุญถินกกอกแม่ดากกอกนี่บ่
บุญถินแม่ดาอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก่อนสิว่าหลายใจห้างกินนะครับ
ย่าหนิงย่าหนิงกกอก <laughs> แม่บุญถินก็กกอกกกอกเบิดล่ะ
ดีเนาะบ้านกกอกเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่สามารถเล่นโทรศัพท์มือถือเป็นหมดเลย
เป็นเป็นแน่บ่เป็นแน่
บ้านผมนั่งเกี่ยวหมากแจ๊ะแจ๊ะยก ลูกสาวโตมาเห็นแต่กูในอีหลาวซ้ำ เพื่อนเรียกบ่เป็น
<laughs> แซ่บแซ่บนะคะ
คือแม่นี่แหละเนาะแม่ก็เฮ็ดบ่เป็นนี่ล่ะ
อันนี้อันนี้ก็ยังไม่เป็นเท่าไหร่
แม่ก็เฮ็ดบ่เป็นเด้อ
ตอนนี้ก็เริ่มเก่งเอาอีกแม่เขานั่นเอาข้าวเหนียวบายอีก
มันคุณแม่กับสีนี่นะผมก็ให้มักย้อนกินแล้วบ้านมันเบิดแล้ว
<laughs> มันเบิดแล้ว
แล้วมันเบิดแล้วเอากล้วยต่อ
ขอบคุณหลายๆผมเอ่อผมเป็นนักร้องครับซื้อนักร้องว่าล่ำซิ่งซุปเปอร์แมนครับเจ้าของผลงานเพลงแก้วครับผมที่มาเมื่อวานนี่แหละครับผม
กินข้าวกับกล้วย ค่ะ
มื้อนี้มาแก้ข่าวให้เด้อ
ค่ะ
เอฟซีของลุงพลนะครับ ที่มาเมื่อวานที่พี่น้องเพิ่นลงคลิปกันหลายๆนะครับ หมู่ผมบ่ได้เป็นตำรวจเด้อพี่น้องเด้อหมู่ผมเป็นหมอครับ
<laughs>
เป็นหมอลำครับ
เป็นหมอลำนะคะ
เจ้าแจกประเด็น
หมอลำลำม้วนม้วนค่ะ
เมื่อนี้ครับน้ำปลาร้าที่ค่ายเพลงดอกยามิวสิกเพิ่นได้เฮ็ดไว้ ที่ปลาร้าแม่ธิดานะครับผมจะเอามา
ค่ะ
แจกกับยูทูบเบอร์หลายๆเพื่อเป็นกำลังใจ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณแทนคำขอบคุณแทนคำขอบคุณสมปักเทียนพี่น้องเสียที่อย่างนี้
ค่ะค่ะแซ่บแซ่บค่ะ
สมปักเทียนนะเสีย แต่ว่าตอนนี้หิวน้ำ
<laughs> อืมนี่น้ำมัน
หานี่น้ำนี่
อืม
นั่นเห็นมามากับว่าแต่ได้มาบ้านก่อนกกก่อน
ค่ะ
นี่หอดน้ำแม่นบ่แม่ให้มาแต่พุ่นบ่
น้ำน้ำมาแต่ภูเขาอย่างดีเด้อนี่ หายมาแต่ภูเขา
วัดอาจารย์
บ่กินได้บ่ล่ะ
กินได้
บ่แม่นซักลงนี่ล่ะ
บ่ คอยรับประกันเลย
ไม่ได้ใส่อะไรค่ะ
น้ำประปาภูเขา
ผมซักกับเขา อันซักกับเขาเอายามาใส่เด้อ
บ้านนี้รถผมจอดได้บ้าน
ตอนนี้เลยหน้าร้าน หน้าร้านแม่ดาเลยจอด
รถเจ้าคันไงบ่อ้าย
หืม
รถเจ้าคันไงแท้บ่
เว้ย
ใหญ่บ่ใหญ่ก็เอา
ผู้เว่าค่ากันยี่สิบสองล้อแล้วครับรถ
โอ้ยฉันก็ไปสนามโรงเรียนพุ่นแล้ว
ครับคันผู้เว่าธรรมดากับสี่ล้อนี่ละ
ใหญ่บ่ใหญ่ก็จนขนปลาแดกมาได้พุ่นละเนาะ
แม่นครับที่
ไปเอารถมานี่เด้อลูกเด้อ
ฮะ
ประเด็นนี้ให้คนละขวดบ่อ้าย
แม่นครับเตรียมตอนก้นพระ
เพื่อนหนูน่ะมีสี่คนนี่บัดนี้
ฮะ
สี่คนเนี่ย
สี่คนพอดีเลย
จ้า
มาประแดกมา
จอดอยู่แล้ว
เดี๋ยวหนูจะเอากล้องมาถ่ายมาเจ้ามามาถ่ายประแดกนี่
มาแจกปลาแดกมาเมื่อวานนี่เด้เขาเป็นหมอลำหมอลำชุดสะ
เขาจะรำให้
อัน
แนน
ฟัง
ที่ที่ถ่ายอยู่หน้าเฮิรนเด้เขาใส่หันได้เนาะ
เดี๋ยววันนี้เขาจะรำ
เห็นชื่อมีผิดวะ
เขาจะร้องเพลงให้ฟังเด้อมันเด้อ
พอได้เบิ่งคลิปมาต่อยอยู่
ไปที่เรือแล้วเว้นคอยแบบนี้หามาเลยได้
อ้าวคนไม่ได้ซื้อเด้อคนมีทันได้สายตาสั้นเฮานะ
แม่เว้นคอยไปที่เรือแบบนี้น่ะ
น่ะน่ะสีขาว
คอยก็ไม่ได้เอาเด้อคอยไม่ได้จะได้เด้อสีขาวเนาะ
เอามาแต่เออน้าสาวนี้ หาเว้นหาหยะหาตากระดอ มันมีได้อันนี้ของข้อนี่
มักเสื้อเฮ้ยเจ้าคนนี้
บ่มีอันทายกับมาทายเอา ตลาดน้อยเฮานี่ล่ะมีแต่บักนัดบักสับปะรดนี่ล่ะมาขาย
อันนี้ก็หมากเขือพวงค่ะเขาเอิ่นหมากเขือพวงเลยค่ะแม่มีเด้ออันนี้หมากเขือพวง
บักเขือพ่วงก็ขายค่ะ ค่ะ มาซื้อเอาเด้
อันนี้กล้วยเป็นตาไปเฮ็ดบวชซีแล้วล่ะอันนี้ก็แต่ว่าบ่มีไผเฮ็ดเนาะ
อ ค่ะ เป็น ทุกอย่างกล้วยแต่ว่า
อันนี้ก็หมากม่วงเด้อค่ะเด้อนี่
ค่ะ
ไปไว้มันกลายบทซี่แล้ว
ไอ้มัน
<laughs>
บ่
เออมันกลาย
มันก็หวานนี่เด้ล่ะเนาะ
มันก็ มันก็ตากแดดก็กินได้เนาะก็แซ่บแซ่บคือกัน
หมากคันตานี่จักบาท
มักนี่ก็สิบบาท
สิบบาทบ่
สิบสาม
นี่สิบบาทเด้อค่ะของธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะขาย
ค่ะบ่ได้ใส่ปุ๋ย
ปลูกเองขายเองเนาะค่ะอันนี้มะอื้อ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยนี่
รถ อีหลอกอีไลก็มีเด้อพี่น้อง
ค่ะ
ไปแกงใส่หน่อไม้เด้อ
มีแต่เจียบองว่ามีแต่ประเทศขวด
แซ่บคือกันแต่ข่อยบ่เคยกิน
เพิ่นเฮ็ดแจ่วบองอยู่ดอกข่อยเฮ็ดอยู่เพิ่นสิมาเฮ็ดบ่เพิ่นบ่เฮ็ดดอก เนาะ
เพิ่นเอาประเทศ
แม่น
เนาะแม่ถินเนาะ
ข่อยข่อยก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าเขาว่าสิเอามาแจกคนละขวดละขวดข่อยก็
เฮาก็เอาไว้ตำเนาะ
ท่าเบิ่ง
ถ้าเบิ่ง
ว่ามันสิแซ่บคือเพิ่นกินสมผักเสียนเฮาอยู่บ่
อืม
เพิ่นน่ะกินเพิ่นก็หิวข้าวเพิ่นก็ว่าแซ่บแซ่บล่ะ
แซ่บ โอ้บักเซนมาสองคืนสามคืนแล้วคัน
ค่ะนี่นะคะตลาดน้อยนะคะ มีทั้งหวายนะคะหวายก็มีนะคะหวายก็
อืมจักหมอลำเพนเลยแล้วเมื่อกี้
ค่ะ
บ่ทิ้ง
ใครสนใจ
เจ้าว่าหมอลำเพนเลย
สุดสะแน่นบอกคนมา ค่ะ นี่ค่ะ มัดหวายกับมัดบักใหญ่นะคะ มาซื้อเด้อค่ะ อยู่ในตลาดน้อยเฮานี่ ค่ะ มาซื้อเด้อค่ะเด้อ
เอาปลาแดกปลาแดก
มีหวายก็มีนะคะ กล้วยก็มีค่ะ
คุณแล้วเราไปเจอ
กล้วยก็มี ค่ะ
ร้านยายโซ่
นี่นะคะ
อืมร้านยายโซ่
ก็คึกคักเหมือนเดิมนะคะ ตลาดน้อยเราค่ะ ร้านแม่ผู้ใหญ่ก็มีค่ะ ส้มตำเหมือนเดิมนะคะ อ่า ส้มตำเหมือนเดิมนะคะ ใครต้องการอยากกินส้มตำก็มาตำได้เลยนะคะ แซ่บทุกวันนะคะ ค่ะ ใครอยากกินอ่อมหวายใส่ไก่นะคะ อ่อมหวายใส่ไก่ก็มีนะคะ นี่ค่ะ มาซื้อได้เลยนะคะ ค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ กำลังหิวพอดีเลยนะคะ
มีเบอร์รถแดง
ค่ะ
สองศูนย์หกสี่โอ้
ค่ะ
โอ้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 มา
นี่นะคะ สับปะรดเราก็มีนะคะที่หน้า ค่ะลานตลาดน้อยบ้านลุงพลนะคะ
อืม
ตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะคะ
ปลาแดกมาแห้งแล้วปลาแดกตัวน้ำเด้อ
ค่ะ มีหวายนะคะมีหวายนะคะ
ตัวน้ำ
มาซื้อเลยนะคะ
ปลาลาปลาแดกปลาลา
ค่ะ นี่ค่ะ
เบิ่งดูเบิ่งดู
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ โปรดติดตาม ช่องแม่บุญถิ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ